ยินดีต้อนรับสู่ Auto Review วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ Nissan Navara 2025 รถกระบะที่ผสานความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างลงตัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Navara 2025 มาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้าเลดที่โฉบเฉี่ยวและเส้นสายที่บึกบึนสะท้อนความเป็นรถกระบะที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้ทันสมัยและสะดวกสบาย แผงคอนโซลใหม่หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ Android Auto และ Apple CarPlay เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับผู้โดยสารได้ 5 คน ด้านสมรรถนะ Navara 2025 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.3 ลิตรทวินเทอร์โบ ให้กำลัง 188 แรงม้าที่ 3,750 รอบต่อนาทีแรงบิด 450 นิวตันเมตรที่ 1,500 ถึง 2,500 รอบต่อนาทีมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 4x2 และ 4x4 ความสามารถในการลากจูงสูงสุดถึง 3,500 กิโลกรัม และบรรทุกได้สูงสุด 1,117 กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกความสูงใต้ท้องรถ 220 มิลลิเมตร และสามารถลุยน้ำได้ลึกถึง 600 มิลลิเมตร ระบบความปลอดภัยครบครัน เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบบล็อกเฟืองท้ายเพื่อความมั่นใจในทุกการเดินทาง สำหรับผู้ที่มองหารถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและความสะดวกสบาย Nissan Navara 2025 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ขอบคุณที่รับชม Auto Review แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า